สวัสดีครับ สัปดาห์นี้เรามาอัปเดตกันต่อกับ iOS 17.5 Beta 3 ตอนนี้ปล่อยออกมาแบบรายสัปดาห์เหมือนเดิมแล้วครับ เพื่อนๆ สามารถดูรีวิว iOS 17.5 Beta 3 ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับสำหรับ iOS 17.5 ตัวเต็มยังไม่ทราบว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับ อยู่ที่ Apple เป็นคนกำหนดสำหรับ iOS 17.5 รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS 17.5 Beta 2 ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วจะเป็นยังไง เราไปทดสอบกันครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench 6 ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 17.5 Beta 3 บน iPhone 15 Pro Max ทำความเร็วในส่วนของ CPU Single Core เพิ่มขึ้นเล็กน้อย ในขณะที่ Multi Core เพิ่มขึ้นพอประมาณ เราไปดูผลการทดสอบ GPU กันบ้างครับ ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก กลับมาเพิ่มขึ้นเยอะแล้วครับ หลังจากที่ลดลงเยอะใน beta ก่อนหน้าจะต้องส่ง feedback แจ้ง Apple ไป ตอนนี้แก้ไขแล้วความเร็วโดยรวมเพิ่มขึ้นแล้วครับ จากความเร็วเราไปทดสอบแบตเตอรี่กันต่อ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้จะใช้แบตเตอรี่เป็นยังไง เราไปชมกันเลยครับสำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างในการแสดงผลเท่ากัน และตั้งระดับความดังของเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ 100% เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่บน iPhone 15 Pro Max เนื่องจากจอภาพของตัวเครื่องใช้จอแสดงผลแบบ OLED ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงภาพเดิมค้างไว้นานๆ อาจทำให้จอแสดงผลเสียหาย เกิดภาพเดิมตกค้างอยู่บนหน้าจอโดยไม่จางหายไป หรือที่เรียกว่าอาการจอ burn ได้ครับ ดังนั้นในการทดสอบจะใช้วิธีการเปิดคลิปวิดีโอเพื่อทำการทดสอบนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา ในการทดสอบจะเปิดคลิปวิดีโอต่อเนื่อง 1 ชั่วโมงทำการทดสอบทั้งหมด 3 ครั้งสำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียงจะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งที่ 50% เท่ากัน และสำหรับแอป VLC ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอก็จะตั้งความสว่างระดับเสียงและค่าสีต่างๆ ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลัง แล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ 1 ชั่วโมง 15 วินาที อีก 15 วินาทีเผื่อการสลับแอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอในการทดสอบนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป 1 ชั่วโมง ผลการทดสอบ 3 ครั้งบน iPhone 15 Pro Max ปรากฏว่า iOS 17.5 Beta 3 ใช้แบตเตอรี่ประหยัดขึ้นเล็กน้อย โดยใช้ไป 2% เหลือ 98% ในขณะที่ Beta 2 ใช้ไป 3% เหลือ 97% ครับ การอัปเดตเป็น iOS 17.5 Beta 3 บน iPhone 15 Pro Max ความเร็วโดยรวมเพิ่มขึ้น แบตเตอรี่ก็ประหยัดขึ้น เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้อัปเดตกันต่อได้เลยนะครับ Beta 4 มาเมื่อไหร่ ติดตามรีวิวและการทดสอบได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ